ฮัลโหล พี่น้องไทย พี่เห็นคลิปนี้ไหม เพื่ออะไรนี่ เต็มถนนนี่ ฮะ เบาะเขมรไม่มี พี่ดูเว้ย ดูให้ชัดๆ หน่อย ฮะ อย่าคอมเมนต์มาดื้ออีก เห็นไหม เห็นอะไรนี่ เต็มถนนเนี่ย ความยาวเท่าไหร่นี่ ฮะ หาแต่เรื่องดื้อ โอ้ เห็นไหมนี่ กี่เมตร ยาวถนนเลย เห็นของพิชาไหม ฮัลโหล พี่น้องไทย พี่เห็นคลิปนี้ไหม เพื่ออะไรนี่ เต็มถนนนี่ ฮะ บอก
สวัสดีครับ สบายดี สวัสดี FC จากประเทศไทย แล้วก็สวัสดี FC จากประเทศลาวนะครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีต้าร์คนเก่าคนเดิมครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวกีต้าร์มีข้อสงสัยที่จะมาถามพี่ๆ FC หรือว่าคนไทยนะครับ ทำไมคนไทยถึงใจดีนะครับ ใจเย็นขนาดนี้นะครับ ทั้งที่คนเขมร ทหารเขมรมายั่วยุขนาดนี้ แต่ทางการไทยไม่ทำอะไรเลยครับท่านผู้ชมนะ บ่าวกีต้าร์หมายความว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่ตอบโต้ ทหารเขมรไม่ตอบโต้คนเขมรนะครับนะ บ่าวกีต้าร์อยากรู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมประเทศไทยถึงใจดีใจเย็นนะครับกับคนเขมรนะครับ ถ้าเป็นประเทศอื่นนะครับ <coughs> ป่านนี้เขมรไม่เหลือซากแล้วท่านผู้ชมนะครับ บ่าวกีต้าร์ได้ไปเห็นประเทศอื่นนะครับ เวลาทหารเขาทะเลาะพบหน้ากันนะครับนะ เขาจะเกิดปะทะความรุนแรงเลย แต่ว่าทางการไทยกับทางการเขมรนะครับท่านผู้ชมนะ ทางการไทยเน้นเจรจาอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ บ่าวกีต้าร์รู้ถึงสาเหตุว่าทำไมไทยถึงไม่อยากสู้รบนะครับ ไม่อยากสู้กับเขมรนะครับ เป็นเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าประเทศไทยนี่กลัวเขมรนะท่านผู้ชมนะ บ่าวกีต้าร์ได้ไปดูข้อมูลแล้วก็ดูพี่ๆ ทหารไทยเขาพูดกันว่า การที่ทหารเขมรเนี่ยมาเอาธงชาติลงนะครับนะ ปลดธงชาติไทยลงนะครับ แล้วก็เผาศาลาตรีมุขนะครับนะ ยั่วยุทางการไทยนะครับ จะทำให้ทางการไทยเนี่ยไปเข้าแผนเขมรนะครับท่านผู้ชมนะ เนื่องจากจะชวนไทยเนี่ยขึ้นไปเวทีศาลโลกนะท่านผู้ชมนะ เหมือนกับเขาพระวิหาร ที่ทำให้ทางการไทยนะครับกับเขมรนะครับ ขึ้นศาลโลกนะ เรื่องยุทโธปกรณ์แสนยานุภาพของเขมร <coughs> ได้อาวุธใหม่มาจากจีนนะครับ ที่จีนปลดประจำการคือปืนใหญ่ <coughs> ปืนใหญ่นะครับ ได้มาหลายชุดนะครับท่านผู้ชม จึงทำให้คนเขมรนี่ ทหารเขมรนี่ไม่เกรงกลัวทหารไทยแต่อย่างใดนะท่านผู้ชม แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของทางการไทยนะครับ เพราะว่าไทยเขาก็มีครบทุกอย่างนะท่านผู้ชม เรือดำน้ำ เรือรบ ปืนใหญ่ จรวดนะครับ รถหุ้มเกราะนะครับ แล้วก็เครื่องบินรบอะไรต่างๆ มีครบทุกอย่าง แต่ทำไมไทยไม่ตอบโต้เขมรนะครับ หนึ่ง สาเหตุที่หนึ่งคือ ถ้าตอบโต้ ถ้าซัดเขมรไปนะ มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ทันทีท่านผู้ชมนะ มันก็จะทำให้ประเทศไทยนะครับ ถูกคนมองว่าเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ไปรังแกประเทศที่เล็กกว่านะท่านผู้ชม แล้วก็ในเวทีโลกนะครับ ประเทศมหาอำนาจหลายๆ ประเทศเขาจะมองไทยนะครับว่า นะครับ ว่าไทยเนี่ยเริ่มขยับเขยื้อนแล้วนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ประชิดชายแดนนะครับ ขนปืนใหญ่ ขนอาวุธอะไรต่างๆ ไปประชิดชายแดน กำลังพลนะครับ แค่รอคำสั่งเตรียมพร้อมเท่านั้นนะครับ ทำไมไทยถึงใจเย็นขนาดนี้นะครับนะ ทหารไทยถึงใจเย็นขนาดนี้ ทหารไทยเน้นเจรจา ไม่เน้นรบครับท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าจะเอาจริงๆ รอคำสั่ง ไทยเขาก็พร้อมที่จะสู้นะท่านผู้ชม ถ้าหากทหารเขมรเริ่มก่อนนะ ถ้าหากเขมรยังเจรจากันยังไม่ได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เขาใช้เจรจากันนะ ถ้าหากเจรจาไม่ได้ผล ทางเขมรยังยั่วยุทางการไทยอยู่นะครับ ทางการไทยก็อาจจะตอบโต้ทันทีนะท่านผู้ชมนะ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับนะ การที่มาเผาศาลาตรีมุข เอาธงชาติลงนะครับ แน่นอนว่าคนไทยเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะท่านผู้ชมนะ ระหว่างความมั่นคงในภายในประเทศนะท่านผู้ชม ระหว่างประเทศ ต้องมีการเจรจาเหมือนกับที่ไทยกับว้าแดงนะครับนะ สุดท้ายว้าแดงก็ยอมถอยออกนะท่านผู้ชมนะ รื้อฐานทัพออก รื้อโรงงานผลิตยาบ้าออกนะ เพราะว่าใช้การเจรจาเป็นผลนะท่านผู้ชม ไม่อย่างนั้นก็ยุติที่ศาลโลกนะครับนะ แต่ถ้าสู้รบกันมันก็ต้องมีทั้งสองฝ่ายนะครับที่ นะครับ บาดเจ็บสาหัสหรือว่าได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านใกล้เคียงบริเวณชายแดนนะครับท่านผู้ชม สองฟากฝั่งนะ มันก็จะเกิดหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นสวนพงสวนผักอะไรเกษตรกรของไทยแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ลูกปงลูกปืนตกลงมาใส่นะ บ้านเรือนชาวบ้านนะครับนะ ทางผู้ใหญ่ไทยก็อย่างนี้แหละครับ เขาถึงคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติ แล้วก็คำนึงถึงประชาชนเป็นอันดับต้นๆ นะท่านผู้ชม สิ่งแรกคือ <coughs> ถ้าเขมรยังดื้อรั้นนะครับ ที่จะเอาดินแดนไทยนะครับ แต่ว่าไทยเขาก็ไม่ยอมนะ อันนี้พูดจริง ไทยเขาก็ไม่ยอมนะครับ แต่เขมรก็ยังจะมายั่วยุไทยแบบนี้อีกต่อไปนะครับ บ่าวกีต้าร์บอกเลยว่าไม่เหลือนะครับนะ อย่าให้ไทยเกินความอดทนนะท่านผู้ชม ถ้าความอดทนหมดเมื่อไหร่นะครับนะ จะตอกไปด้วยกระสุนปืนใหญ่ทันทีนะท่านผู้ชม บอกเลยว่าเขมรไม่เหลือแน่นอนนะ ถึงจะได้อาวุธมาจากจีนนะครับ อาวุธที่ทันสมัย แต่ตอนนี้เขมรก็ได้อาวุธทันสมัยมาจากจีนเยอะนะท่านผู้ชมนะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ อาวุธที่แม่นยำนะ มีความรุนแรงนะครับ เขมรก็ได้มาเยอะนะ เห็นหนุ่มเขมรคนหนึ่งออกมาท้าอวดโอ้คนไทยนะ ที่เห็นคลิปรถถังนะท่านผู้ชม เรียงแถวกัน หนุ่มเขมรบอกว่า พี่น้องไทยเห็นบ่ พี่น้องไทยเห็นไหมเนี่ย คืออะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ยนะ บอกให้คนไทยเบิ่งว่ารถถังปืนใหญ่เขมรก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ไทยนะครับนะ เขมรก็ไม่เคยเกรงกลัวไทยแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมนะ มันก็สิทธิของเขาเนาะท่านผู้ชมนะ แต่ความเป็นจริงมันก็ต้องเจรจากันนะครับ ปราสาทตาเมือนธมมันก็เป็นของไทยอยู่แล้วนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ของเขมรนะ เอาจริงๆ มันก็ถ้าเขมรอยากเคลมขนาดนั้นนะ ไทยเขาก็ไม่ยกให้นะท่านผู้ชม อยากได้อะไรก็เคลมนะครับ อยากได้อะไรก็ส่งทหารขึ้นมาร้องเพลงชาติ ส่งแม่บ้านขึ้นมาร้องเพลงชาตินะครับ คิดว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิดต้นตำรับนะครับ ประวัติศาสตร์สลักไว้อยู่ในวัดอังกอร์นะท่านผู้ชม คือเกาะกูดก็อยากได้นะครับ เขาพระวิหารก็ได้ไปแล้วนะครับ ยังจะมาเอาปราสาทตาเมือนธมนะท่านผู้ชมนะ มันเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมนะ บ่าวกีต้าร์ คนเรานะครับ ได้แล้วก็ควรยุตินะครับนะ เห็นไทยโด่งดัง มีนักท่องเที่ยวเยอะ เขมรไม่รอช้า แม้แต่สงกรานต์ เขมรยังจะยื่นยูเนสโก ท่านผู้ชมนะครับ ยื่นฟ้องเนี่ยยูเนสโกนะ ว่าเป็นของเขมร เป็นต้นตำรับมาจากเขมร ไทยลอกเลียนแบบว่าซั่น ท่านผู้ชมเนาะ งงเลยบ่าวกีต้าร์ โอ้โห นะครับ บ่าวกีต้าร์มาถามพี่ FC จากประเทศไทย เพราะสาเหตุอะไรทำไมไทยถึงใจเย็นกับเขมรขนาดนี้นะครับ นะ ถ้าเป็นประเทศอื่นนี่บ่าวกีต้าร์บอกเลยว่าไม่เหลือนะเขมรนะครับ ถ้าเป็นพม่าแบบนี้นะ พม่ากับเขมรแบบนี้โดนแน่นอนนะท่านผู้ชม แต่ยังดีนะที่เป็นคนไทยนะที่เขาใจดีนะครับ มีน้ำใจ ไม่อย่างนั้นเขาไล่คนเขมรกลับประเทศหมดนะท่านผู้ชม